ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงง่ายมากท่านก็ทำได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้จะนำท่านไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ ที่ทำให้พืชผักในสวนของเรา เจริญงอกงามโตเร็วและก็สมบูรณ์ นี่ไงครับ ไม่ใช่น้ำอัดลม แต่เขาคือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาดูคุณสมบัติของเขาแล้วก็วิธีทำกันเลยนะครับ
ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันดับแรกนะครับ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินเพื่อเพิ่มไนโตรเจน ให้พืช อันที่สองก็คือเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรง และโตเร็วเป็น3เท่า เมื่อใช้ทางดินทำให้รากพืชแข็งแรงและหาอาหารได้ดีขึ้น ที่สำคัญ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ ยังจะช่วยย่อยธาตุอาหาร และวัตถุอินทรีย์ต่างๆในดิน เพื่อให้พืชดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ
ท่านเห็นประโยชน์ของเขาแล้วใช่ไหมครับ ถามว่าทำยากไหมไม่ยากเลย ท่านทำได้ใครๆก็ทำได้ มาดูวิธีการทำเลยครับ
อุปกรณ์ในการทำนะครับก็หาได้ในครัวเรือน ท่านแม่บ้านบางคนอาจจะคุ้นๆ <laughs> แล้วก็มีไข่นะครับไข่ไก่นะครับ ก็มีน้ำปลาแล้วก็ ผงชูรสนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับตีไข่ใส่ถ้วยและใช้ช้อน ตีไข่ แดงไข่ขาวให้แตกนะครับให้ทั่ว ใส่น้ำปลาบางคนอาจจะใช้ปลาร้าหรือใช้กะปิก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก ใส่ผงชูรสครับ1ช้อน แล้วก็คนให้ทั่วครับ เมื่อตีไข่เข้ากันดีแล้วนะครับแล้วก็นำขวดน้ำอัดลมที่เราใส่น้ำเอาไว้ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ใส่น้ำไม่ต้องเต็ม ให้มีระยะห่างจากปากขวดประมาณ1ฝ่ามือเพื่อให้เกิดช่องว่าง ควรจะเป็นขวดน้ำอัดลมเพราะมีความหนาถ้าเป็นขวดน้ำนี่ มันบางนะครับ อาจจะรั่วอาจจะระเบิดได้ ขอแนะนำเป็นขวดน้ำอัดลมนะครับแล้วก็นำไข่เอามาใส่ในขวดขวดละ1ช้อนหรือ1ช้อนครึ่งตามความเหมาะสมนะครับ แล้วปิดฝา พร้อมกับเขย่าขวด ถ้าเป็นการต่อเชื้อ เราก็ทำเช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เพียงแต่ว่าเราใช้ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเติมลงไปด้วยครับจะทำให้แดงเร็ว เราต้องเขย่าหัวเชื้อก่อนนะครับเพื่อให้จุลินทรีย์แตกตัว หลังจากนั้นเราก็นำไปไว้บริเวณที่ถูกแสงแดดทั้งวัน ครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์ทิ้งไว้กลางแดดประมาณสัก 20-30 วันเขาก็จะเริ่มแดงนะครับแดงเมื่อไหร่แดงเข้มเมื่อไหร่นะครับเราก็ นำไปใช้ได้แล้วครับ ใช้ 2-3 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อดูคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ